ลำกลอนประยุกต์ มาทุกข์กับได้ยินข่าวไปหาว่าหมอสำ พ่อบายอดหมอลำซิ่ง ยิงชายห้าวเสียงหัวแหน ว่าเขาถือแม่น้อยมาบังหน้าแม่แย้ง เอาหัวแป้งลิปสติกมานำ มาฟังสำ หมอลำผู้แต่งตัวถึงคราว สาวคนนั้นคนงามคนองแม่อานง นัดน้องพี่ขอเอิ้นว่าแฟน คนนั่งเลียนคุณพ่อศรัทธาอังเขามาม คนลำม่วนยิ่งกินเหล้า ไอ้คนมาเต้าหมอลำพวกโอ ผมติโอจังบ่ทันเว้าบ่ทัน ยกขาละจังสิม่วนบัดนี้ ยกนี้มีความหมายคือทักทายกันบ้าง ศรัทธาสร้างกองบุญคุณพ่อจังแม่นนอ มื้อนี้บุญเจ้าจังแม่นหลาย สาธุเด้อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ พี่น้องชาวอำเภอค้อวัง ถือว่าได้รักษาขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมไทยของเฮาแม่นบ่ ฮอดเดือน 6 มา ทำการเฮ็ดบั้งไฟไปบวงสรวงบูชาพญาแถน ให้ฝนฟ้าตกลงมาทั่วพื้นดินพื้นไฮ่พื้นนาของพี่น้องชาวเกษตรกร ให้ได้เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนา ข้าวงามๆ น้ำหลายๆ ปลาเยอะๆ อ้าว มาแล้ว ครับ ขอบคุณครับ มาเด้อ มาเด้อ พี่น้อง มาเด้อ บรรยากาศทางด้านหน้าเวทีกำลังคึกคัก สงสัยว่าสิเหยียบตีนกันอยู่อีกจักหน่อย <laughs> จึ๊บ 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 คงจิตกะละโกละลังมาโอจังกะแซว แซวโทษมวลในกะนิ่ง นี่ละคือหมู่เจ้าศรัทธายักษ์ใหญ่ นั่นนอ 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 ผมดีใจที่ได้มาแอ่วลองสะลองให้ม่วนยิน บุญบ่สิได้มาร่วมกองบุญหมอลำเมือง อุปทานอีสานหลายล้น นับบ่ถ้วนกะละแม่นเป็นน้อย เป็นร้อย เป็นพัน เป็นหมื่น ยังกะแตกโตเป็นหมื่นหมื่น หมื่นหมื่นศรัทธาเจ้าบ่เอา เป็นน้ำยางแล้ว ละเจ้าคันบ่เป็นบุญหมอทองพูน ลำดับให้ความผมหลายเท่า เพิ่นก็บ่เอา มาซ้ำบ่ว่าผมหมอลำ ผมนี่หลายตัว ขอยกมือ ผมพอได้มาลำมื้อนี้บุญไปก็มาหลาย สาธุ หมอลำอำเภอค้อวัง อำเภอราศี บั้งไฟ บั้งไฟ บั้งไฟค่ายไหนนอนนี่ ค่ายหงส์ตี ค่ายเจ๊จุก อ้าว หมอลำเมืองค้อวัง เมืองยโสธร เมืองศรีสะเกษ บ่จักเอิ้นพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้เจ้าภาพใหญ่ใจบุญบ่ได้เอามา กราบขอบพระคุณท่านนายอำเภอมอบความไว้วางใจ